สวัสดีค่ะ บ้านนาฟ้าใสมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิมาขอกำลังแรงใจพี่น้องเด้อ รถติดหล่ม แล้วกำลังหาวิธีเอาขึ้น มาดึงซอยแหน่พี่น้อง เอาฟางใส่เรียบร้อยแล้ว บัดพอสิขยับออกหม่อง แล้วว่าล้อจมพะนะพี่น้อง <laughs> ล้อรถจม มาดึงซอยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย มาลุ้นซอยกันจ้า มาลุ้นซอยกัน กำลังหาวิธีอยู่จ้า แล้วเบิ่งล้อจมลงแล้วพี่น้องเอ้ย ล้อจมลงแล้ว มาเด้อ มาดึงซอยกันนี่เด้อพี่น้อง
ล้อมันถี่ ล้อมันถี่โพด ล้อถี่โพด ใส่เครื่อง ใช่ ล้อเดียว เดี๋ยวนะ ล้อเดียวมัน ล้อมัน ความเป็นตัวก็
มันดมนะ
เอ้า
พู้น รถคันนั้นไปหาแนวมาดึง โอ้ย พี่น้อง กำลังสิไปหาไม้มาฮวง ดึงรถขึ้นจากตม เอาจอดไว้โดนหลาย เพิ่นจมแม่พี่น้อง บัดพอสิติดเครื่องออกจากหม่อง เพิ่นละจม ล้อจมดินบ่ฮู้เมีย พอแต่ฟางเต็มแล้ว รอลุ้นนำกันจ้าพี่น้อง รอลุ้นนำกัน
รถใหญ่ติดแล้ว รถตะเล็งยังติดอีก ลงแล้วก็แล้ว โอ้ย คักเนาะ ค่ำก็สิค่ำแล้ว
บ่กล้ามัดสองล้อของเราคือย้านยาง บ่กล้าเฮ็ดของเรา ว่าที่ไหนวะ หนูแต่คันนั้นสิได้ 80 กว่า
บ้านใส่ได้ 100
แต่ว่าแบบทางนี่เด้อ ทางนี่ยาก เหยียบคาเหยียบคันเร่งไปโลด ตำไปเรื่อย
<laughs>
เอ้า มือรถเขา ไอ้ตองซ่อมให้เราตัว
ตองซ่อมรถเป็นติ
โอ้ย เราเครื่องผ้าอย่างนี้
เจ๊งตัวอย่างเนาะ ลูกเขาเจ้านี่